เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น News Roundup
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีจังหวัดกาฬสินธุ์เร่งรณรงค์ฉีดวัคซีนเข็มสามสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน หลังพบเป็นคลัสเตอร์แรกของประเทศ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเบญจาสสก้าวไกลจี้กกต.จับตาพลเอกประวิตรตรวจราชการภาคใต้ช่วงใกล้เลือกตั้งซ่อมหวั่นใช้อำนาจรัฐเอื้อประโยชน์พรรคพวกตัวเองทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีธนาคารกสิกรไทยมองกรอบค่าเงินบาทสัปดาห์หน้าอยู่ที่ สามสิบสามบาทยี่สิบสตางค์ถึง สามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ จับตาทิศทางเงินทุนต่างชาติและสถานการณ์โควิด สิบเก้า ล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพาณิชย์จังหวัดนครราชสีมาจับมือตลาดเทิดไทยและผู้ประกอบการค้าเนื้อสุกรชำแหละเปิดจุดขายหมูถูกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หก จุด เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup